เอาละครับกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมหลังจากหายไปนานครับก็ยังไม่ได้ทำคลิป 5 ดาวสักทีตัวละคร 5 ดาว <laughs> พอดี ไม่อยู่หลายวันนะครับผมเพิ่งกลับมาเลยก็กลับมาพร้อมอัปเดตใหม่เนาะก็มีน้อง โลเอ็นอัปเดตเข้ามาแล้วนะครับผมวันนี้ก็จะเป็นวันที่ 2 แล้วนะครับผมยังส่วนตัวยังไม่ได้เปิดเลยนะครับเพราะมีแค่ 18 ตัวเองอะนะครับผมตอนนี้ตัวน้อยนะครับก็เดี๋ยวเรามาเปิดฟรีกันดูว่าจะเป็นยังไง เป็นน้องโลเอ็นชุด Last Hope นะครับผมแล้วก็ไม่ออก นะครับแล้วก็มีสร้อยมาด้วยนะครับผมก็คือเป็นสายเวทไฟตัวแรกของเกมนะครับผมน้องโลเอ็นเป็นสายเวทไฟตัวแรกของเกมนะครับผม สำหรับน้องโลเอ็นก็เนี่ย 1.5% เลยนะครับผมไอทำไปเล่นไปลาฟิเทียชุดนี้ผมยังไม่ได้เลยนะ แล้วก็เปิดกันเรื่อยๆนะครับผม จังหวะมันจะหมดอะเปิดฟรีทุกวันทุกวันกดฟรีไปเรื่อยๆ นะครับผมก็รู้สึกว่าจะอัพ พวกหน้าต่าง UI ใหม่นี่ไงก็คืออัพ UI หมายความว่าแบบพวก รูปลักษณ์หน้าตาในการจัดทีมหรือว่าอะไรนะครับผมก็จะมี auto select มาให้แล้วนะครับผมก็คือแบบเลือกอัตโนมัตินะครับผมดูด้านบนสามารถจำแนกเป็นธาตุได้แล้วนะครับนี่ จำแนกธาตุได้ด้านบนนะครับผม เนี่ยเราสามารถปิดได้อันนี้คือปิดนะครับผมไม่ได้กดเปิดนะคือปิดสมมติว่าเราจะดูแค่ธาตุลมอันนี้ครับเปิดไว้ธาตุน้ำอย่างเงี้ย สมมติว่าเนี่ยธาตุไฟนะครับผมธาตุลม ธาตุแสงนี่ครับธาตุมืดอย่างนี้นะครับผมแล้วก็ถ้าเปิดไว้หมดเลยแล้วก็สามารถดูได้ว่าตัวไหนเป็นโจมตีแบบ physical แล้วตัวไหนเป็นเวทนะครับผมเราเปิดปิดได้ แต่มีรูปดาบนะครับผมรูปดาบก็เป็น physical หรือกายภาพนะครับผมแล้วก็ถ้าเป็นรูปไม้คทาก็จะเป็น mage หรือว่าเป็นโจมตีแบบ เป็นเวทนะครับผม magic นะครับมาครับตรงนี้ก็เป็นส่วนของอุปกรณ์เนาะก็ เปลี่ยนใหม่แล้วเรียบร้อยนะครับผมดูง่ายขึ้นว่าตัวไหนใส่อะไรอยู่นะครับผมแล้วก็มีปุ่ม เอาออกทั้งหมดแล้วก็ปุ่ม auto ใส่ทั้งหมดไปให้ด้วยนะครับผมถ้าสมมติเรากด auto ใส่ทั้งหมดเนี่ยเขาก็จะสับของให้นะครับผมเอาที่ของที่เหมาะแล้วก็ดีที่สุดมาใส่ให้เรานะครับที่แบบว่างอยู่นะไม่ใช่เอาจากตัวอื่นมานะครับผมเขาว่างอยู่ก็มาใส่นะครับผมแล้วก็อันนี้ก็ผมเห็นมันมีเป็นเหมือนรูปดาวหรือว่ารูปดาวเนี่ยอันนี้ไม่มั่นใจเหมือนกันว่ามันคืออะไรนะครับผมแต่ว่ามันไม่น่าใช่ระดับของ UR นะแต่ของที่เป็นของประจำตัวจะเป็นดาวสีทองนะครับผมเนี่ยจะเป็นดาวสีทองแต่ว่าถ้าเป็นแบบของที่แบบเราสามารถ craft ได้เนี่ยถ้าเป็น UR 4เนี่ยมันก็จะเป็นไอเม็ดสีเทาๆเมื่อกี้3อันนะครับผมอันนี้ก็ ผมไม่มั่นใจนะว่ามันวัดที่อะไรนะแต่มันน่าจะ เกี่ยวข้องกับอาวุธประจำตัวกับของประจำตัวกับของที่แบบ สุ่มได้นะครับผมก็คืออย่างเงี้ยอันเนี้ย UR 3มันก็จะมีแค่2เม็ดนะครับผมส่วน UR 1เอ้ย UR 2ก็จะมีแค่1เม็ดส่วน UR ธรรมดาที่เป็น UR 1ก็คือจะไม่มีเม็ดเลย นะนี่แบบนี้อันนี้คือแบบ UR 1อ่ะไม่มีเม็ดเลยนะครับผม UR 2ก็จะเป็น ก็แบบจะมีเม็ดขึ้นมาหรือเปล่า ประมาณนั้นนะแต่ผมไม่มั่นใจนะว่าไอแถบตรงเนี้ยมันเก็บไว้ทำอะไรนะไอตัวเนี้ยนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็อันนี้เป็นการจัดตำแหน่งการยืนในทีมนะครับผมก็คือไม่ต้องไปจัดในเขาเรียกว่าไง ในตอนไฟแล้วนะครับผมตอนสู้ว่าไม่จำเป็นต้องจัดแล้วนะผมจัดด้านนี้ได้เลยนะก็คือ ทางขวาเนี่ยคือด้านที่เราหันหน้าด้านที่เราหันหน้าไปนะครับผมคือด้านขวาอันนี้คือด้านหน้านะครับอันนี้คือด้านหลังนะผมขึ้นฟอนต์มาให้แล้วกันนะครับผมแถวหลังแถวหน้านะครับผมประมาณนี้ นะครับแล้วก็บนล่างนี่ก็คือมันก็คือบนล่างแหละครับถูกแล้วแต่ว่าด้านหน้าด้านหลังเราจะงงกันนะครับเผื่อว่าด้านไหนคือด้านหน้าด้านไหนด้านหลังผมขึ้นไว้ให้ นะครับก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ UI ใหม่ในส่วนของ พวกการจัดตัวละคร companion แล้วก็ใส่ของต่างๆนะครับในกระเป๋ามีอะไรใหม่บ้างเหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็เหมือนกับว่าจะได้อันนี้มานะครับผม Pass Material Chest นะครับก็อย่าลืมมาเปิดกันนะครับนี่ก็มีของข้างในนี่ประมาณนี้เลยเยอะแยะมากมายนะครับผม แล้วก็ อย่างอื่นก็น่าจะเหมือนเดิมนะผมว่า mission ก็เหมือนเดิมแหละเพราะผมลองทำดูเมื่อวานแล้วก็เหมือนเดิมนะครับ ในส่วนของ shop ก็รู้สึกว่าจะมีน้องลาฟีเทียชุดแต่งงานมาแล้วก็ must have นะครับตัวนี้ใช้ผงเกลือใครมีผงเกลือมาแลกได้นะครับ สำหรับน้องลาฟีเทียชุดนี้นะชุดนี้นะครับผมแลกได้เลยนะครับแล้วก็ ผมว่าคนยังไม่มีพูปาร์ตี้เองเจลิก้าก็มาแลกได้นะครับผมส่วนตัวอื่นก็แล้วแต่นะครับชอบ main ก็ลุยได้เลยส่วนเอลิเนียนาคานูอันนี้นะครับผมเอลิเนียก็คือถ้าเน้นไปทาง PVP ทีมกายภาพน้องได้ใช้เหมือนกันนะครับถ้าบวกเยอะเล่นได้นะครับผม แล้วก็อันนี้นะครับผมน้องรัวแล้วก็ถ้าอยากได้ผมคิดอยู่นะว่าจะ เอาผงเกลือเนี่ยมาแลกเขาเพื่อได้10ตั๋วนะครับผมไปเปิดน้องโลเอ็น นะครับเดี๋ยวว่ากันอีกทีนึงนะครับ ก็ไม่น่ามีอะไรแล้วนะครับผมอ้อมีอย่างหนึ่งที่อัปเดตมาเพิ่มซึ่งก็คือPVP ตัวใน PVP ตอนนี้รู้สึกว่าตัวที่ใช้แลกใน PVP มันเปลี่ยนแล้วนะครับ เพราะหมดเดือนแล้วนะเดี๋ยวเราเข้ามาดูกันครับว่าจะเป็นตัวอะไร นี่นะครับผมเซเลียชุดเด็กนะครับผมมีบวก4อยู่ก็ขึ้นบวก5เลยละกัน นะครับผมบวก5เรียบร้อยผมแลกทุกเดือนนะครับผมอันเนี้ยมันจะมี1เดือน1ครั้งนะครับพยายามมาแลกทุกเดือนนะเก็บแต้มไว้ 18,000 ประจำเดือนเลยมาแลกไว้นะครับผมค่อยๆเก็บแต้มไปอันนี้ผมก็ไม่ได้เล่น PVP เลยนะครับอยู่ Ruby 1เองต่ำต้อยจัดนะครับ ก็อีเวนต์ใหม่ Idol FANTASM นะครับผมก็มี story ให้ดู story ตรงนี้ก็จะได้เพชรนะครับผมแล้วก็ได้ตั๋วที่ใช้ของแลกกิจกรรมเป็นเหรียญอย่างนี้นะครับผม เนี่ยเหรียญ Dream Coin นะครับผมเก็บไว้แลกได้ผมยังไม่ได้ดูเลยแลกใน Event Shop ตรงนี้นะครับผม Event Shop ตรงนี้ก็เหมือนเดิมครับสิ่งที่เราควรแลกตั๋ว น้ำตานะครับผมอันนี้ทำอะไรได้ โอ้กันเวทนะครับผมก็ แลกไว้ทั้งอันนึงก็ยังดีนะครับผมแล้วก็ ก็ไล่เรียงกันมานะครับผมเนี่ยตั๋วน้ำตา ไอของประจำกิจกรรมนะครับผมติดไว้แล้วก็เป็น Refining Crystal อันนี้นะครับผมแลกให้หมดเลยมีโควต้าเท่าไหร่แลกไปให้หมดนะครับอันนี้ใช้เยอะมากนะครับแล้วก็ Ancient Crystal ตรงนี้นะครับผมเป็นของทำ UR แลกไว้แล้วก็ใครอยากได้เป็นของตกแต่งห้องนะครับเป็นธีมแต่งงานนะอันนี้ก็แลกไว้ได้นะครับผมเนี่ยเป็นธีมแต่งงานเหมาะกับชุดน้องเลฟิเทียอันใหม่มากนะครับอย่างอื่นก็แล้วแต่ศรัทธานะครับผมแต่ส่วนมากก็พอผมว่าผมแนะนำจะให้แลกของที่มันมี limit ต่อ1 ID ก่อนพวกนี้นะครับผมแลกให้หมดก่อน นะครับแล้วก็ normal กับอันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับผม15ด่าน normal ผมว่าไม่น่ายาก challenge ก็ยังไม่ได้ลองเล่นนะครับเดี๋ยวก็ลองดูให้ถ้าด่านไหนมันยากอะไรยังไงก็เดี๋ยวมาทำคลิปให้ละกันนะครับส่วน Field Quest ตรงนี้นะครับผมเล่นคะแนนไปเยอะเลยเมื่อวานเล่นในมือถือนะครับผมก็ เขาจะให้เรา stealth เข้าไปวิ่งชนไหนะครับผมห้ามโดนชน ถ้าเราโดนชนเนี่ยจากทั้งตัว ไอตัว ที่เป็นแบบยืนอยู่หรือว่ากลุ่มกูตี้เนี่ยนะครับผมเราก็จะเสียแต้มไปนะครับผมแต่ว่าถ้าเราวิ่งไป ชนได้ แล้วก็วิ่งไปชนไหได้เนี่ยเราจะได้แต้มนะครับผมแต้มสูงสุดตอนนี้อยู่ที่ 4,000 ที่ได้รางวัลครบมากสุดนะอยู่ที่ 4,000 นะครับผม ประมาณนี้นะสำหรับกิจกรรม IDOL FANTASM แล้วก็บอสตัวใหม่ก็เป็นธาตุแสงนะเพราะว่า buff โลกรอบนี้เป็น buff ธาตุมืดนะครับผมเนี่ยเป็น world buff มัน dark นะครับผมตอนนี้ก็บอสก็เลยเป็นธาตุแสง นะครับก็ มีอะไรอีกไหมผมว่าน่าจะประมาณนี้สำหรับอัปเดตนี้นะไม่น่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงมากกว่านี้แล้วก็อันนี้ทำให้เล่นง่ายขึ้นนะเขาจะเขียนบอกไว้แล้วว่า content pack อันนี้ไว้ทำอะไรนะครับเนี่ยอย่าง Mirror War PVP นะครับผม Evil Castle เป็น Challenge ก็คือหอธาตุนะครับที่เรารู้กันนะครับผมแล้วก็อันนี้ Growth แบบเขามาจะแบบทำให้เราเจริญเติบโตทำให้เราแบบโตขึ้น ID เราโตขึ้นนะครับผม Growth ก็คือเป็น patch ที่สำหรับการใช้ฟาร์มของเนาะทุกวันอยู่แล้วนะครับ Brawl ก็คือบอสโลกนะครับผมมาตีเก็บแต้มกันได้นะครับ สำหรับ patch นี้กิจกรรมนี้ก็ประมาณนี้แล้วก็ผมว่าอันนี้เป็นหลายๆคนต้องสงสัยแน่เลย Newbie Pass นะครับ Newbie Pass ก็คือเราเคยทำไปแล้วสำหรับน้องโรเราเป็น Newbie Pass อยู่แล้วอันนี้เขาเพิ่มมาให้เป็น step 3กับ step 4เลยนะครับผมมีเพิ่มมาให้2 3 4นะครับผมตอนนี้เริ่มที่2ก่อน2ก็จะไล่เป็นในแต่ละวันไป นะครับผมแล้วก็เป็นนี้ Battle Pass นะครับผมประจำ season เนาะที่ผมบอกว่าเก็บเพชรไว้ 1,000ไว้ซื้อตอนเวล17 นะ อย่างที่ผมบอกซื้อตอนเวล17 นะครับผมเพราะว่าเราจ่าย 1,000 เนี่ยเราจะได้3เลเวลนะครับผมให้ซื้อตอนเวล17 เลยซื้อปุ๊บมันก็จะได้ครบพอดีนะครับผมเวล20 เนาะต้องมีนะครับผมต้องไปตีติด ID ไว้เลย1,000เพชรนะครับผมเพื่อที่จะแบบมาซื้อ Battle Pass อันเนี้ยก็คือมันมีเรื่อยๆอันนี้ผมบอก 1 เดือนมีครั้งหนึ่งมี1,000เพชรไว้นะครับอุ่นใจกว่านะครับไม่ต้องไล่เติมบ่อยๆนะครับส่วน Newbie Pass นะครับตอนนี้มันยังเปิดมาแค่ 2 วันเนาะซึ่ง quest ในเนี้ยมันก็ไม่น่ายากนะครับผมแต่ส่วนใครงงก็สอบถามมาได้ว่า quest ไหนทำยังไงนะครับผม แล้วเรามา 2 วันแรกก่อนละกันก็คือ เนี่ยก็คือมีตัวละครเวล 40 นะครับผมหรือว่าสูงกว่า 5 ตัวนะครับ ก็ทุกคนก็มีอยู่แล้วล่ะ ผมว่านะ แล้วก็ Clear Path of Adventure นะครับผมก็คือ ลง slime แบบ hard นะครับผมก็อันนี้นะครับผมลง slime แบบ hard นี่คือวันแรกนะ แล้วก็ สู้ใน PVP 10 ครั้งนะครับผมใน Day 1เนาะแล้วก็ craft อุปกรณ์ 10 อันผมทำไปแค่1เองก็คือ quest พวกนี้มันสามารถดองไว้ได้แล้วก็มาทำวันหลังๆ ดู quest วันหลังๆ แล้วก็มาทำได้นะครับผมแล้วก็ use alchemy ก็คือ create material to alchemy นะคือการใช้ skill ของน้อง เขาเรียกว่าอะไรนะธาตุน้ำ <laughs> งงนะไม่ได้เล่นหลายวันนะครับผมใช้ skill alchemy ก็คือ skill เนี้ยนะครับผม skill นี่ ของน้องเช skill ของน้องเชเนี่ยเป็นการครับเพิ่มขั้นของนะครับผมเพิ่มขั้น material ในการบวกตีของให้เรานะครับผม10 ครั้ง นี่สำหรับวันแรกนะสำหรับวันแรกสำหรับวันแรก นี่คือสำหรับวันแรกนะครับผมวันที่2นะครับก็กดมาดูได้ก็คือ complete นะครับผม story pack แบบ normal นะแค่ normal ที่แพ็กที่ 5 นะ อันนี้ผมว่าหลายๆคนก็ได้แล้ว แล้วก็อันนี้ก็คือ rank up ตัวละครไปที่ 3 ดาวทุกคน 5 ดาวกันหมดแล้วล่ะผมว่า นะครับผมก็คงตัวละคร 5 ดาวคงเวล100ตัน 5 ดาวกันหมดแล้ว แล้วเนี่ยครับเคลียร์กอบบินอะไรเงี้ยนะครับผมวันนี้แล้วก็อันนี้ Alchemy Ability นะครับผม rank up ก็คือ skill ของน้องเชเนี่ยให้เป็น up เป็น intermediate ซึ่ง intermediate เนี่ยมันก็คือถัดจากขั้นแรกมาทุกผมว่าทุกคนก็เลยอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็ gear ครับ skill การ craft ของก็ intermediate มันก็คือเป็นขั้นแรกเหมือนกันทุกคนก็เลยกันไปหมดแล้วนะครับผมก็กดรับชิวๆกันไปเลยนะครับผมอันนี้ก็แจกเป็นตั๋วเลย ตั๋วนี่ก็ เอามาเปิดน้องไอ้นี่ก็ได้หรือว่าจะดองไว้นะครับผมน้องโลเอ็นก็เปิดได้หรือว่าจะดองไว้สำหรับการ ครบรอบก็ได้นะครับผมตอนกิจกรรมครบรอบก็มีนะครับผมกดรับตรงนี้ทั้งหมดได้เลยนะครับ อย่างนี้เลย นะครับสำหรับคนที่อยากรับก็กดรับทั้งหมดนี้ได้เลย ผมรับตั๋วไปเลยนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวจะไป เปิด น้องโลเอ็นซะหน่อยเพราะผมสายเวทเนาะก็ต้องมีน้องโลเอ็นอยู่ละนะครับ ผมรับตั๋วมาก่อนเลยแล้วกัน โอเคฮะเดี๋ยวเราสะสมไว้สักนิดนึงแล้วกันนะครับผมสำหรับการเปิดกาชาน้องโลเอ็นเนาะผมขอสะสมตั๋วสะสมเพชรอีกหน่อยแล้วกันเดี๋ยวเรามาเปิดทำคลิปเปิดกันให้นะครับโอเคฮะสำหรับอัปเดตวันนี้นะก็มีประมาณนี้นะครับผมใครมีคำถามสงสัยอะไรยังไงก็พิมพ์คุยกันได้ด้านล่างนะครับถามอะไรผมจะมาคอมเมนต์ตอบให้นะครับผมขออภัยที่ลงคลิปช้าด้วยนะครับผมพอดีไม่อยู่หลายวัน นะครับโอเคครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ